สวัสดีครับกับผมนะครับใน Armmer gamerTV นะครับแล้วผมนะครับ นาย Armmer นะครับ ครั้งนี้นะครับเป็น เอ่อเรียกว่าไงอะ กลับมาพบกับ SCR Pro ของผมนะครับ ผมได้ไปโหลดมาแล้ว ตอนแรกเป็น SCR Pro แบบ อืม แบบของผู้แชร์ครับ ดีใจมากเลย ตอนเนี้ย ผมมี กล้องใหม่มา นี่กล้องใหม่ครับ เห็นผมไหมครับ สวัสดีครับนี่ถุย วันนี้ก็จะมาสอนวิธีโหลด SCR Pro นะครับ อย่างแรกนะครับ คุณเข้าในโปรแชร์นะครับ เข้าโปรแชร์ปุ๊บ แล้วคุณก็ไปโหลด เขียนว่าโมโบกินีนะครับ เขียนโมโบกินีคุณก็กดเข้าไป พอคุณกด เอ่อ พอคุณกดเข้าไปนะครับ ผมตั้งมันแนวตั้งก่อน กดเข้าไปปุ๊บ ไหน มันมีขึ้นอย่างนี้นะ ให้คุณค้นหาว่า SCR Pro นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย ครับ เอ่อ SCR Pro นะครับ นี่ครับ เราจะมีเขียนว่า SCR Pro ตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็โหลดปกติ แค่นี้ครับ แล้วคุณก็จะได้มาอย่างผมนะครับ อ่า แล้วก็อย่างนี้นะครับ วิธีใช้ SCR Pro คุณก็กด เอ่อ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอน วิธีใช้ SCR Pro นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก่อน